สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเช้านี้ครับผมสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 12 นะครับผมวันจันทร์ที่ 12 วันเริ่มงานนะครับผมของเดือนนี้นะครับผม ก็บางคนบางท่านอาจจะรถติดอยู่กลางถนนอยู่นะครับ แต่ในส่วนตัวผมก็กำลังจะออกกำลังกายนะครับเล่นลูกกลิ้งนะครับ เล่นเป็นประจำ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราครับเริ่มครับ ทำช้าๆทำเรื่อยๆนะครับ ดันกั้นเกร็งนะครับ เล่นท่ายืนได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้ายืนอย่าละ ถ้าเบสิกอย่าขาดนะครับ เล่นเป็นประจำนะครับ แน่นอนเราจะเห็น ความแตกต่างของสรีระร่างกายของเราแน่นอนครับ จริงๆเล่นลูกกลิ้งเขาบอกว่า ห่อตัวนะครับห่อตัวอย่างนี้ นะครับ ดันกั้นเกร็งแล้วห่อตัวนะครับ ประมาณนี้ครับ ในส่วนตัวผมเนี่ย เล่นออกไปสุดๆเนื่องจากทำงานนั่งทั้งวันก็คือขับรถนั่นเองครับ มันปวดเอวอยู่แล้วถ้าเหยียดสุดๆนะครับ ได้คลายเส้น ด้วยครับ มันจะรู้สึกสบายครับ เขาบอกว่าลงแบบเหยียดตึงๆอย่าทำหลังแอน นั่นนะครับ ไม่ดีแน่นอนครับถูกครับไม่ดีครับเพราะว่า จังหวะที่เราทิ้งตัวลงไปเนี่ยหลังเราจะเอ็น และเราจะปวดเอวนะครับ ฉะนั้นแล้วจึง เขาบอกให้ห่อตัวครับ ถ้าห่อตัวเนี่ย และเกร็งหน้าท้องนะครับ มันจะได้กล้ามเนื้อ เร็วชัดเจน จริงๆการทำหรือการเล่นเนี่ย เราเล่นเท่าที่เราถนัด เราทำเท่าที่เราถนัดทำเถอะครับเล่นเถอะครับ แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ